ครับสวัสดีน้อยน่ารักนะครับ วันนี้นะฮะตัวเกมแม่งปล่อยแพ็คใหม่ออกมานะครับคือโดยปกติแล้วอะเวลาแพ็คใหม่ออกมาเนี่ยพี่จะไม่ค่อยมาทำรีวิวเว้ย แต่คือแพ็คนี้คือเห็นแล้วแบบ กดไม่ได้จริงๆครับคือ โอ้โหคือไม่รู้จะพูดอะไรกับมึงเลยครับคือแบบ คำว่าแบบทุเรศไม่ได้อะครับคือแบบแม่งเกยคำนั้นไปเยอะครับคือ โอ้โหไม่อยากจะด่าครับแต่คือแพ็คนี้แม่งทุเรศจัดอะจากใจแล้วคือ แม่งมึงย้อมแมวขายกูหนักมากคือแบบมึงกลายเป็นเกม pay to win ไปแล้วครับอ่ะถามว่าทำไมแบบนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดู line up ใน deck นี้กันก่อนนะครับว่าวิดีโอนี้มันโชว์อะไรเราบ้างครับไปครับ ตัวเกมนะครับตอนมันเปิดมาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรนะฮะคุณจะเริ่มมาสะดุดแบบตอนแบบหน้าแรกที่มันเปิดออกมาครับคือตรงนี้ก็เริ่มเอะใจแล้วนะว่าแบบอะไรวะนะครับหลังจากนั้นครับพอเริ่มปกมาครับอ่ะพอให้ดูนะฮะ คุณจะเห็นว่าการ์ดในซองเนี่ยเป็นไง การ์ดใหม่เธอหน้าตาคุ้นจังไอ้เหี้ยแม่งยังกับแฟนเก่าคืออะไรครับเนี่ยมึงเอาการ์ดเก่า มาย้อมแมวขายกูเหรอ คือซองเนี้ยครับเวลาคุณเปิดมาเนี่ยแม่งการันตีว่าคุณได้การ์ด EX แน่ๆนี่ครับคือถามว่า มันดีไหมนะครับเอาแบบนี้นะครับ คือสำหรับคนที่เขาเล่นจนเบื่อแล้วอ่ะหนึ่งรอบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ คือมึงไม่มีอะไรใหม่ให้กูเลยมึงไม่มีเลยมึงไม่มีมันเลยเว้ยนะครับแล้วของใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราไปว่ากันว่าอะไรใหม่มาทำไมมันถึงจะเอามาขายครับไอ้พวกตาลหรือคนที่เปย์หรือสตรีมเมอร์ที่ต้องเปิดเล่นอะไรแบบพี่นะครับหรือคนที่แบบเป็นแฟนคลับ pokemon เนี่ยคือพอเห็นแบบเนี้ยแล้วทำไมคิดว่ามึงต้องได้เงินจากเขาแน่ๆนะฮะ แต่คือถ้ามองในแง่ดีนะเอาแบบเป็นกลางนะแบบคิดดีแบบโลกสวยสุดเลยนะแบบโอ้โหบ้านกูแม่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เลยนะเว้ย ตัวเกมเนี่ย มันทำแบบนี้ออกมาเนี่ยเพราะว่าคุณเคยไปคอมเมนต์กันว่าเอ้ยเชี่ยแพ็คใหม่เปิดกว่าสายฟรีจะเล่นได้แม่งก็เกือบสิ้นเดือนแล้วการ์ด meta มันไปแล้วกูก็สู้ไม่ได้ถูกป่ะเพราะฉะนั้นพอมันเป็นแบบนั้นฮะ มันก็เลยกลายเป็นว่าสายฟรีเล่นไม่ได้เขาก็เลยแบบได้งั้นเดี๋ยวกูเบรกให้มึงหมดเลยเดือนเนี้ยเดือนหน้าไม่มีของใหม่เลยเป็นของเก่าล้วนๆเพราะฉะนั้นเดือนหน้ามาเนี่ยพวกมึงแลกการ์ดกันได้ครบนะครับพอพวกมึงแลกกันได้ครบเสร็จปั๊บนะครับคราวนี้ใน league ไงมันก็จะ fair play มันก็จะสนุกนะครับเพราะทุกคนมีการเหมือนกันมี meta เหมือนกันเดือนสุดท้ายซัดกันให้นัว เป็นไงโลกสวยป่ะ นี่คือโลกสวยสุดๆเลยนะครับแต่จริงๆแล้วมั่นใจครับแม่งไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกนะครับไอ้ค่ายเวรนี่มั่นใจว่าไม่ได้คิดแบบนั้นครับคือโอ้ มึงก็รู้ตัวนะว่าคนเลิกเล่นของมึงไปครึ่งหนึ่งจากสถิติที่มึงมีมึงยังจะปล่อยแพ็คแบบนี้ออกมานะครับอ่ะเราโลกสวยแล้วเดี๋ยวคุณไปดูแล้วกันครับว่าทำไมพี่ถึงบอกว่าแพ็คนี้แม่งทุเรศมากนะครับแม่งแบบทุเรศจากใจอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะไปครับไปลุยครับ นี่อ่ะมา เป็นไง คุ้นไหม ปิกาจู EX ดิสไอ้แต่ละ30ตึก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 30ตามจำนวน bench นี่แม่งคือปิกาจูเวอร์ชันแรกครับมึงเปลี่ยน art ครับให้มันดูน่ารักแล้วมึงก็คิดว่าเฮ้ย ตาลต้องดึง สตรีมเมอร์ต้องมีไม่งั้นเดี๋ยวแม่งจะตกขบวนนี่ครับแล้วมึงก็เปมานะครับ คือโอ้ไม่รู้จะพูดนะฮะไปต่อครับนี่อาเซมาครับพี่สิงโตก็มา อ่ะโอเคพี่สิงโตพี่ให้เพราะพี่ใช้อ่ะกูให้สิงโตอ่ะไปต่อครับ นี่ พี่ยง เวอร์ชันเก่าไม่สวยอ่ะโอเคอันนี้มึงทำให้สวยอ่ะโอเคอ่ะกูโอเค อ่ะการ์ดใหม่มึงสวยอ่ะกูโอเคอ่ะไปต่ออ่ะ นี่คือสรุปที่เขาให้ดูเมื่อกี้4ใบนั้นนะครับมีอะไรบ้างครับปิกาจูของเก่าคือ พี่ชอบ art เก่ามากกว่า อาเซนะครับ art นี้ได้ไหม แม่งก็ได้อะแต่มันคือการ์ดเดิมอะกูไม่ต้องมีก็ได้ป่ะหรือกูต้องการแค่การ์ดสวยอะนะครับพี่สิงห์สุดซิ่งของเรานะครับนี่คือแบบการ์ดที่พาพี่ขึ้น master ติด top 5,000นะครับเพราะฉะนั้นพี่ต้องมีไหมกูก็ต้องมีแหละนะฮะแต่คือโอ้อย่าไปพูดส่วนพี่ยุงก็พี่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่ถามว่าวันนี้สวยไหมเฮ้ยวันนี้แม่งสวยจริงครับจากใจครับ art มึงสวยจริงนะฮะคือมึงกะมาย้อมแมวขาย art นะครับเอาง่ายๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ นี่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 เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไง มึงเอาการ์ดเดิมมายัดด้วย คือจากใจนะครับถ้ามันเอาแค่การ์ดใหม่ออกมานะครับแบบเป็น full art ใหม่ๆเลยครับแล้วยัดเข้าไปครับ โอเคครับมันคุ้มครับเพราะคุณมีโอกาสได้การ์ดใหม่อะไรก็แล้วแต่ครับคือต่อให้คุณจะบอกว่าในซองนั้นน่ะการันตี EX แน่ๆนะครับการันตี EX ซึ่งเป็นการันตี EX แบบอีสี่ข้าวหลามตัดนะไม่ใช่ EX แบบนั้นนะเว้ยไม่ใช่นะเว้ย คือไงอ่ะคือมึงย้อมกูขายเหรอแล้วกูก็ต้องเปิดโถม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 อ่ะถูกป่ะ แล้วมันมีพีคกว่านั้นเว้ยเดี๋ยวคุณต้องไปดูตอนจบครับว่าแม่งทำไมพี่ถึงด่าแพ็คนี้นี่แบบมึงสุดชั่วเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราดูต่อนะครับ นี่คือสิ่งที่ทุกคนถามหากันมานานครับ Professor Oak ครับ Full Art ครับคือมึงรู้ว่าเขาอยากได้ไงคือมึงรู้ว่าเขาต้องการกันไงมึงก็ทำแบบนี้เลยมึงเอามาเป็น Full Art ยัดในซองนี้แล้วถามว่าอยากได้ไหมพ่อหนุ่ม เอ็งอยากได้เอ็งสุ่มสิครับ แต่ถ้าเอ็งสุ่มซองนี้เอ็งจะได้ EX ของเก่าด้วยนะครับแล้ว EX ของมานั้นคิดว่าเป็นของแถมแล้วกันไอ้หนุ่มนี่ฮะเฟอร์เฟกนี่คือนกบักในตำนานครับทุกคนอยากได้เพราะแม่งโกงครับนะฮะคือมึงเอา2ใบนี้มาล่ออย่างพี่อ่ะพี่ต้องเปิดเปล่ากูเปิดอยู่แล้วนะครับอย่างโปเกบอลเนี่ยพี่ก็เปิดหาทอง2อันโอ้กูก็ต้องหา คือ ไม่รู้จะพูดอะไรกับมึงดีแล้ว คือมึงก็ marketing จ๋าเกินครับ แล้วมึงบอกว่าเป็นแบบเกมนี้มัน free to play กูถามจริงมึงฟรีตรงไหน อ่ะโอเคแหละ คุณไม่อยากได้ full art คุณก็เล่นได้ป่ะ แต่คือถ้าแบบคนเป็น fanboy เป็นแฟนแบบคลับ pokemon pokemon card game อะไรเงี้ยทุกคนต้องมีหมดป่ะ เพราะฉะนั้นคือ โอ้ย ไม่รู้จะพูดครับ คือไม่รู้จะพูดจริงๆครับ คือมึงทำได้ทุเรศมากฮะ อ่ะเดี๋ยวคุณดูต่อ เดี๋ยวคุณดูต่อ นะฮะ นี่ อ่ะ นี่ไง พี่นินไง นี่มันคือกบเทพอะทุกคนใช้หมดถูกป่ะ ยังไงคุณก็ต้องหา ยังไงคุณก็ต้องเปิด คุณอยากได้กันอยู่แล้วกบนินน่ะ เออ แล้วบางคนบอกพี่เดี๋ยวผมรอแลก เดี๋ยวผมรอไปแลกแพ็คหน้า เดี๋ยวคุณดูทำไมพี่บอกว่าไม่มีใครแลกคุณหรอก เดี๋ยวคุณดูนะครับ การ์ดทั้งหมดที่มันจะเปิดต่อไปเนี้ยไม่มีใครแลกคุณแน่นอนครับ เดี๋ยวคุณดูครับ ปึ๊บฮะ ดูครับ ดูครับ ดูครับป๊าบครับ Available between Tuesday September 30 ครับ อาทิตย์หน้าวันที่ 30 นะครับ and Thursday October 30 ครับ แพ็คนี้อยู่แค่ 1 เดือนนะครับคุณ ถ้าเขาเปิดการ์ดให้คุณแลกครับ คุณคิดว่าถ้าเขามีแค่ 2 ใบ 3 ใบเขาจะแลกกบกับคุณป่ะเขาไม่แลกครับ เขาไม่แลกคุณหรอกครับ เขาเปิดอะไรได้เขาก็พอใจของเขาแล้วครับ คือมันไม่ใช่แบบอะไรที่แบบแม่งเปิดแล้วเหลือๆคือมันบังคับทุกคนโถมครับ คุณอยากได้โอ๊กใช่ไหม คุณโถมนะครับ4 เดือนนี้ขอผมทำยอดหน่อยครับ คือแม่งเดือน 10 แล้วครับนะฮะเดี๋ยวผมต้องจ่ายเงินเดือนพนักงานเดี๋ยวผมต้องจ่ายโบนัสพนักงานนะครับคุณช่วยโถมเติมเงินกันหน่อยครับนะฮะฉะนั้นอย่างที่พี่บอกครับ คือตอนนี้นะ คุณลองตัดสินใจเองแล้วกันครับ ว่าคุณจะอยู่ไอเกมเวนนี่ต่อหรือเปล่านะฮะคือถ้าถามว่ามันบังคับคุณเติมไหมมันก็ไม่บังคับคุณเติมครับ แต่คุณจะพลาด Professor Oak Full Art ตลอดไป คุณจะพลาดเกตนินตลอดไป คุณจะพลาดพวกนี้ตลอดไปครับ แล้วการที่บอกว่าพี่มันก็มีซองฟรีให้ไงวันละ2ซองไงนะครับ2ซองเนี่ยคูณ30 60ครับ60ซองคุณว่ามันออกป่ะนะครับ อยากรู้ออกไม่ออก เดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะแต่ถามว่าพี่จะหยุดเกมนี้ต่อไปอีกนานแค่ไหนนะฮะ คือตรงๆนะพี่ชอบเล่นเกมการ์ดมากนะ แต่พอเจอแบบนี้แล้วพี่ก็คิดหนักนะครับว่าถ้ามึงจะทำแบบนี้ต่อไปอะไรต่อไป คือ art สวยกูเข้าใจแหละ แต่แบบไม่ควรทำแบบนี้ครับ ไม่ควรเลยครับ คือมึงควรจะเอา EX ออกไปให้หมด แล้วเอาการ์ดใหม่ Full Art อะไรก็แล้วแต่ มึงจะ celebrate หรืออะไรก็แล้วแต่ มึงจะบอกว่านี่จะเป็นการเปลี่ยนจาก A เป็น B อะไรก็แล้วแต่ครับ มึงไม่ควรเอาของเก่ามาย้อมแมวขายเลยครับ จริง ๆ ครับ มึงเอา shiny ทั้งหมดมายังจะ work สักกว่าครับ มึงเอาการ์ดทองทั้งหมดมาให้สุ่มยังจะ work สักกว่าครับนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณลองดูแล้วกันครับว่ามันคุ้มที่คุณจะแบบโถมหรือเปล่าฮะ แต่ถ้าอย่างที่บอกครับ เขาอาจจะอยากให้แบบ rank มันสนุกขึ้น หรือเขารู้พวกคุณดองแบบนาฬิกาทรายไปแล้วว่าคุณเตรียมรอแบบการ์ดใบใหม่ถูกป่ะคุณเตรียมรอ mega เขาอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ครับ แต่อย่างที่บอกครับไอแบบนาฬิกาทรายที่มึงให้ฟรีมามันไม่พอยาไส้หรอกนะฮะอ่ะเราพร้อมแล้วไม่รู้ทำไงครับ ก็ไปดีกว่านะฮะด่าแม่งไปงั้นกูก็เปิดอยู่ดีนะครับ ไปครับทุกคนสวัสดีครับ